ขั้นตอนการล้างจมูก ทำเองง่ายๆ
มันง่ายเหรอแบบคือต้องทาย ให้แม่เบิ่งเนี่ย
ทุกคนสามารถทำได้ ทำง่ายๆเด็ก ผู้ปกครอง ทุกท่านให้ดู ว่าเด็กเขาสามารถทำได้
โอ้ย เฮ็ดได้อยู่แล้วเลย
ไม่ต้องบอก เขาทำเอง
โอ้ย
เขาเก่งอยู่แล้ว
แค่สากิหมูมันยากขนาดนั้นแล้วเจ๊
จ้า
ง่ายตาย
ล้างจมูกเพื่ออะไรลูก
อืมกับไม่จำกับไม่โหครับ
อ๋อ จะไม่มีน้ำมูก ไม่เป็นหวัดเนาะ ไปโรงเรียนเนาะ
ไปโรงเรียนที่ไหน
เอ้า ถ้าเราเป็นหวัดไปโรงเรียนเขาก็ไม่ให้ไปเนาะ
ไปได้วันนี้
ว้าเก่งอ่ะ
โอ้ยสั่งว่า
สุดยอดเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ โอ้ยเก่งมาก ล้างเรียบร้อย เอาล้าง
โอ้ย ไปแหละ
จ้า
ถ่าย